ครับไข่แมงมันครับกว่าจะได้ครับโอ้โห หนึ่งกระสอบครับ มาทางหลังครับ ขุดแมงมันครับดูครับกว่าจะได้กินครับ ขุดไปเกือบท่วมเลยครับดูครับ ดูครับกว่าจะได้กินครับไข่แมงมันครับ ตอนนี้ยังใกล้แล้วครับ ใกล้ที่จะเจอไข่ ตอนนี้เจอแม่ของมันครับเยอะครับ ไม่รู้อยู่ตรงไหนครับ เกือบท่วมหัวครับ ขุดลงไปในดิน ตอนนี้เจอแต่แม่ครับ ยังไม่เจอโพรงไข่มันครับ
อยู่ตรงใดอยู่ตรงใด
คาดว่าจะเจอเร็วๆนี้
ไม่งั้นก็ล่ะ
เป็นยังไง ข้างข้างเนี่ยผมว่า โอ้เจอแล้วครับแมงมันครับ กว่าจะเจอครับดู โอ้ ครับ จนเจอโพรงมันครับโพรงไข่ เฮ้ยโอ้ ครับ นั่นแหละ
นี่นะ ดูไข่
โอ้เจอแล้วครับไข่
ไปเลยหัวละ
จุดีๆกันครับบ่ดีๆเด็กตัก ถ้วยเลย
เจอแล้วเจอแล้ว
เบอร์กำปะได้แล้วนี่ เจอแล้วครับเจอแล้ว
ผมพกมากับมา
นั่นครับ
ขอติง
โอ้มาแล้วครับเจอแล้วครับไข่ หายากจริงๆพอจะเจอครับดูครับ ขุดดินไปเท่าไหร่ โอ้โห ดูครับโอ้โห ระดับเอวครับขุดลงไป ดูครับดูกองดินก่อนครับ นี้ต้องใช้ ช้อนหรือทัพพีครับ ค่อยๆตักครับมันเป็นดิน
เด็กๆทุกคนอยู่
อุ้ยแม่เหงา
โอ้นั่น
ใหญ่ขนาดนั้น
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไปลงพี่จะเลย
อุ้ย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 
สวยแล้วเจ้า
กวกนักลงไป
เอาดินออก
ได้อะ
เอ้เขาขดเอแล้วก็ เขาก็ถมมันเห็นมันได้อยู่วะ
เอาไว้คิดไหมถมไว้มุมเก่าเหี่ยวแน่
มีกระดูกขึ้นมาเลย
กระดูกเอากระดูกไว้จะได้กิน
นั่นกระดูกหัวหมาหัวมันหัวหมูหัว จุ่มที่เขาสอบมันแต่ว่า
อ๋อครับ โพงใหญ่เลย
อืม
ครับโอ้โห เดี๋ยว โอ้โหไข่เต้งขนาดนั้น
ขนาดนัก
โอ้โห เต็มใจอ่ะ โอ้
นี่ก็มันขุดจุ่มได้ก็ได้
ค่อยๆตักครับ
โอ้
ของดีครับโอ้โห
จะตกเด้อ
โอ้โห เอ๊ะมันมีพญามันฮะไข่นี่ มันเหมือนปวกเปลือก
เอออันนี้
ปวกยังแบบมีพญา
มีอันนี้มีจ้าก็มีแม่เพ้อหมดเลย
แล้วไอ้ตัวที่เป็นเต้งๆมันที่มันจะออกบินน่ะ
มันหน้ามันอันแก่เข้ามันก็จะเป็นตัว
เต็งเต็ง
เต้งๆเนี่ยที่มันจะออกบินเนี่ยนะ
ออกที่เขาเก็บกินมันนะ หน้าแก่ตัวมามันก็เป็นแม่เพ้ออย่างไร เพื่อนยันปนันร้อนนะเออถ้าใดนี่มันจะพงขนาดไหนมั้ง
ไข่แมงมันครับ เนาะ
ไม่เป็นไม้ชวกกุลาชวกดึกพงเลยกุลา
โอ้โหตะกี้นะ
อ๋อที่ ไม่ซกโผล่มาเลยอะ ครับ เอาค่อยๆตักครับเดี๋ยวไปกองเอาอีก ทีหนึ่ง
ขุดคนหอบมันนั่นแต่บอมไปบอมงาแล้วก็ได้น้อย
โอ้ เยอะเยอะเยอะ
บุ้งนะ
กว่าจะเจอ โอ้โหโพรงใหญ่อยู่แล้วครับนี่เนาะ
โอ้ บ่ได้บ่ได้
ดู ดู
ก็เถินเจ็ดนักก็ยังว่าขุดกิ้นกันเนาะวันอัน
โอ
ว่างนั่นเนี่ยโอ้นั่นหนา
โอ้ อุ้ย
เป็นจะได้ไปมาตับเดียวอี
วิถีชาวบ้านครับดูครับไข่ทั้งนั้นครับโอ้โห
ดู ไปโอ้ยตรงนี้ยังหน้ากระดานเลยพอละ
โอ้โห
อีกาเฟ่ที่ถ่ายขจ้าจ้าแล้วเหมาะ
โอ้โห
ขุดขุดเนี่ยก็ก่อยตักแล้วเหม็น โจ้มันย้อมไม่ย้อมเอานี่ อีกันนี่ หูเท้าแบบหูไปหูเงา
ตึกอะแห้งเลยเนาะ
ฮะ
โอ้โห
ไก่หักไม้นั่นเดี๋ยวนี้ ลึกว่าลึกตรงนี้อยู่หักไม้ห่างนี่
ขุมทรัพย์ขุมทรัพย์ในดินครับ ขาวจุลวะ โอ้โหนี่โชว์กันเนาะ โอ้โห ครับไข่แมงมันครับกว่าจะได้ครับโอ้โห หนึ่งกระสอบครับ มาทางหลังครับ